มาบอกวิธีกดสั่งสินค้าใน Lazada กันค่ะ ว่าเราจะต้องกดอะไรบ้างแล้วก็ไปที่ไหนบ้างบอกเลยว่าง่ายมากๆที่สำคัญเนี่ยโค้ดลดเพียบเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสั่งสินค้าใน Lazada กันค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อนะคะ ผ่านตะกร้าในตัว YouTube ได้แล้วนะพอมีตัวปักตะกร้าเอาไว้ให้นะคะ พอเรานะคะกดแล้วก็สามารถนะคะมาทำวิธีในการกดสั่งซื้อสินค้าใน Lazada ตามที่พลอยจะบอกกันต่อไปนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครอยากกดซื้อสินค้านะคะ กดผ่านตัวลิงก์ YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการสั่งซื้อกันได้เลย ไปดูกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ กดเข้าตัวแอป Lazada แล้วนะคะ เราเนี่ยจะเข้าสู่หน้าหลักของ Lazada แบบนี้นะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ หาลิงก์ตัว YouTube ไม่เจอจริงๆนะคะพอเนี่ยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะ สามารถกดนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Lazada และเข้ามาสู่หน้าหลักแบบนี้แบบเดียวกันกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะคะ แนะนำให้เราเก็บโค้ดกันก่อนค่ะ เพราะว่าโค้ดใน Lazada เนี่ยจุกมากๆเลยนะ โดยถ้าเพื่อนๆนะคะมาที่หน้าหลักนะคะ กดที่คำว่าเก็บทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีพวกคูปองต่างๆนะคะเราก็ดูกันได้เลยนะ ก็จะมีคูปองรายวันนะคะลด 12%แล้วกดเก็บได้เลยนะคะเพื่อนๆนะนี่นะคะ มีคูปองอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆนะก็สามารถใช้กันได้ตามหมวดหมู่ตามนี้เลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการนะคะแล้วก็เก็บไปให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อที่เราเนี่ยจะไปช็อปสินค้ากันค่ะ หลังจากที่เรานะคะเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปค้นหาสินค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะซื้อเป็นตัว iPhone แบบนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็พิมพ์กดค้นหาด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า iPhone ได้เลยค่ะพอเรากดค้นหาแล้วนะคะ ก็จะมี iPhone เนี่ยมาให้เราเลือกแบบหลากหลายรุ่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็เลือกรุ่นที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าวันนี้นะคะพอจะกดซื้อเป็นตัว iPhone 13 นะคะแล้วก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีนะคะให้เรากดซื้อเลยนะคะ กับเพิ่มลงรถเข็นค่ะสำหรับใครที่จะซื้อเลยนะคะ 1 เครื่องก็กดไปได้เลยค่ะ ส่วนตัวเพิ่มลงรถเข็นนะคะ จะเป็นในกรณีที่เราเนี่ยซื้อหลาย ๆ สีหลาย ๆ เครื่องนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพลอยลองกดให้ดู สมมตินะคะว่าพลอยจะเอาตัวสีขาวนะคะ128 กิกเพิ่มลงรถเข็นนะคะเขาก็จะถูกดึงเข้าไปแล้วนะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะอยากได้อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เป็นคนละสีก็กดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสี Midnight นะคะ กดเพิ่มลงรถเข็นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเพิ่มลงรถเข็นนะคะ ก็จะไปอยู่ที่ตัวรถเข็นด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็กดไปได้เลยนะ นี่นะคะเขาก็จะมีตัว iPhone 2 เครื่องมาแล้ว เรานะคะก็สามารถนะคะกดที่คำว่าชำระเงินกันได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะจะให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ชื่อที่อยู่นะคะ เพื่อนๆก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้ตัว iPhone เนี่ยมาส่งให้ถึงหน้าบ้านเรานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เช็คว่าโอเค รุ่นที่เราเลือกมาเนี่ยถูกต้องไหมนะคะ หลังจากนั้นเขานะคะจะมีให้เราเนี่ยเลือกเป็นตัวเลือกการจัดส่งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูตัวเลือกทั้งหมดได้ค่ะ เขาก็จะมีนะคะว่าเป็นแบบส่งด่วนพิเศษแบบนี้นะคะ เราก็กดยืนยันไปได้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกนะคะเป็นวิธีการชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนนะคะก็มีทั้งบัตรเครดิต QR code นะคะธนาคาร Line Pay นะคะจ่ายได้ทั้งหมดเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเลื่อนลงมาต่อนะคะเขาก็จะเป็นยอดรวมสินค้าแล้วนะคะว่าโอเคยอดรวมสินค้าเท่าไหร่นะคะซึ่งณตรงนี้นะคะเราสามารถกดใช้คูปองได้ค่ะเพื่อนๆเราก็กดไปเลยนะคะที่คูปองและรหัสคูปองนะคะอันนี้นะคะเขาก็จะมีมาให้เราเลือกนะคะเพื่อนๆนะคูปองเยอะแยะเลยนะแต่ว่าสินค้าบางรายการนะคะก็อาจจะไม่ได้ร่วมนะก็อาจจะไม่มีโค้ดนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะไปซื้อสินค้าอย่างอื่นแล้วมีโค้ดนะคะกดสั่งซื้อได้เลยค่ะทีนี้นะคะพอเราใส่โค้ดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะมีให้เราเนี่ยดูพวกยอดค่าจัดส่งนะคะอย่างอันนี้พอก็จะส่งฟรีนะแล้วพอเราเนี่ยต้องการซื้อแล้วนะคะก็กดที่คำว่าสั่งซื้อได้เลยค่ะหลังจากที่เรากดสั่งซื้อแล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะสินค้าจากทาง Lazada นะคะก็จะมาส่งให้เราถึงหน้าบ้านแล้วนั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่าวิธีการสั่งซื้อสินค้าใน Lazada เนี่ยง่ายมากๆเลยนะซึ่งถ้าใครนะคะอยากสั่งซื้อสินค้าง่ายๆแบบนี้นะก็สามารถนะคะกดผ่านตะกร้า YouTube กันได้เลยนะคะที่พลอยปักเอาไว้ให้ในตัวคลิปวิดีโอนะหรือว่านะคะจะกดผ่านลิงก์นะคะในตัว description นะคะก็สามารถกดได้เช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย